ห่างไม้ สายทน สวดสวดจ้าสองบอกคะ สองค่ะ ฮะ โอ้อุดหนุนขอบคุณนะคะ ใจบ่สน ดอกเด้ออาย ผัวเขาคือเป้าหมาย ระวังไว้พอรูปหล่อ ตากี้อยู่ใส่นอ ตาหอยคือว่าพ่อเจ้าแต่ข้าวอายเป็นบ่าวแว ละพบลิขิตมากันลาแกล้งบ่แต่งแต่ง ดวงซาตา ให้น้องมาพันพบผู้เพิ่นมีเจ้าของแล้ว ละแนวว่าใจมันพันเกี่ยวหันคือเกี่ยวบ่ยอมปล่อย หากบ่มีวันถอย นาทวีเติมนา คือคนบ้า บ่สางเมา ละได้หูจักน้อง เจ้า ข้าวเดือนสี่มีกันหลอน กลับมานอนคันฝันหวาน ว่าวิมานดอกเมืองแก้ว ลาหูเต็มอก อยู่ตารางเด้อค่ะเด้อ โอ้ขอบคุณค่ะเอาบ่เป็นอย่างลูก ว่าเพิ่นมีเจ้าของแล้ว บ่รังเกียจสำคัญใจ <laughs> ขอบคุณเด้อนะอายนะคะ